สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมหยิบพรีเมียร์ลีก 5 คู่ แล้วก็ลาลิกาสเปนอีก 1 คู่มาพูดคุยกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ส่วนเหมือนเดิมครับ ท่านใดที่ติดตามกันอยู่วันนี้ รอรับตัวทีเด็ดได้เหมือนเดิมนะครับ บอลลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งเนี่ยทีมงานจัดให้สวยๆ มี 1 ตัวเน้นๆ แน่นอนนะ อยู่ที่ว่าจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ค่ำๆเจอกันนะครับ ส่วนท่านใดสนใจกดลิงก์เข้ามาเจอกับพวกเราได้นะครับ แจกแนวทางฟรีทุกวันจะตามจะสวนไม่ว่ากันนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าฟรีนะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของช่องแนวนี้ เลือกเป็นคู่ลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ คอมเมนต์สกอร์เพื่อรับเงินรางวัลง่ายๆได้เลยครับ โอเคครับสำหรับคู่แรกในวันนี้ในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เบอร์ลี่จะเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับ เบอร์ลี่ของสกอตต์ปาร์เกอร์ยังอยู่ท้ายตารางนะครับ ก่อนเริ่มเกมนั้นรั้งอันดับ 17 11 นัดมีแค่ 10 คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเชลซีอยู่ที่ 3 ก่อนเริ่มเกม 11 นัดมี 20 คะแนนครับ ตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ 6 แต้มด้วยกัน วันนี้เชลซีก็หวัง 3 แต้มอยู่แล้วนะครับ เจอกัน 10 ครั้งหลังนี้เบอร์ลี่ ไม่เคยชนะเลยนะครับ เชลซีชนะ 7 เสมอ 3 ส่วนที่เทิร์ฟมัวเองเนี่ยเบอร์ลี่แพ้คาบ้านต่อเชลซีแทบทุกครั้งเวลาเจอกันเลยครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อปี 2023 เชลซีบุกถล่ม 4-1 นี่เชลซีบุกมาถล่ม 5-6 ครั้งติดแล้ว แล้วก็เป็นสิงโตน้ำเงินครามที่เป็นฝ่ายกินแต้มต่อเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็คู่นี้ออกสูงแทบทุกฤดูกาลครับ เพราะว่าเชลซีส่วนใหญ่บุกมายิงกระจายเลย ต้องดูว่า คำนี้เบอร์ลี่จะแก้มือได้บ้างไหมนะครับสำหรับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ 10 เกมหลังนั้นชนะอยู่แค่ 2 แมตช์ครับ เกมล่าสุดก็ไปเยือนเวสต์แฮมแพ้ 3-2 ส่วนที่เทิร์ฟมัวนี่จริงๆก็สู้ขาดใจใครมาเยือนก็ยากนะครับ แต่พวกเขาก็มีแพ้ทีมใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเล่นในบ้านมา 5 เกมที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็ล่าสุดที่แพ้อาร์เซนอลนะครับ ที่เหลือมีชนะซันเดอร์แลนด์เสมอฟอเรสต์แล้วก็ชนะลีดส์ ทำเงินโอเคเลยนะครับ ในบ้าน 5 นัดกินถึง 4 ตายในเกมอาร์เซนอลเท่านั้นเอง แล้วก็ออกต่ำทุกนัดนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชลซีถือว่าช่วงหลังฟอร์มโอเคเลยนะครับ 10 นัดหลังในทุกรายการเก็บชัยชนะได้ถึง 7 เกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาตินั้นเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ไล่ถล่มวูฟไปถึง 3-0 นะครับ ส่วนเกมนอกบ้านของทางเชลซีนั้น 5 นัดหลังแพ้เกมเดียวคือแพ้แมนยูนะครับ ที่เหลือเล่นนอกบ้านเนี่ยบุกถล่มเวสต์แฮมบุกเสมอเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ 2 เกมหลังนั้นบุกถล่มฟอเรสต์ 3-0 แล้วก็บุกเฉือนสเปอร์ทีมร่วมเมือง 1-0 ครับ เกมเยือน 5 นัดกินแต้มต่อไปถึง 3 ก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับ แล้วก็ออกสูงแทบจะทุกเกมเลยทีเดียวสำหรับเบอร์ลี่ในวันนี้ครับแนวรุกยังนำโดยเซียนเฟลมิงรวมชัวน่าเจดอนแอนโทนีนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ยังเป็นเลสลี่อุโกชุกวูแล้วก็จอชเคลนนะครับส่วนทางเชลซีนั้นตัวหลักที่ต้องเช็คกันบาดเจ็บจะมีแค่เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับแต่เหลือน่าจะอยู่กันครบนะครับนำโดยมาเชไซเซโดชาเปโดเอสเตวาลเอลโดกานาโชส่วนหน้าเป้านี้มาริสกาอาจจะวางไว้เป็นเลียมดีแลบหรือว่าอาจจะเป็นเปโดเนโตแต่ว่าเปโดเนโตเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้ก่อนเริ่มเกมเชลซีบุกมาต่อที่ 1 ลูกเต็มๆครับสูงต่ำเปิด 2.75 มองว่าก็น่าต่อได้อยู่นะครับถึงแม้อิโต้เนี่ยนั่งดูเบอร์ลี่เล่นในบ้านที่เทิร์ฟมัวเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งเอาเรื่องเหมือนกันครับแต่อย่างไรก็ตามเชลซีนะถ้าจะลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลยาวๆไล่ตามไอ้ปืนใหญ่เนี่ยวันนี้ยังไงก็ต้องผ่านให้ได้นะครับแล้วก็ฟอร์มก่อนเบรกทีมชาติก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ตัวผู้เล่นในวันนี้ก็ถือว่าเกือบครบนะครับ ก็มองว่าเชลซีนะน่าจะบุกมาคว้าชัยชนะไปได้แล้วก็ไปลุ้นเม็ด2กับบอลต่อน่าจะดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้หงแดงรั้งอันดับ 8 ก่อนเริ่มเกมเลยทีเดียวครับปีนี้ยังไม่เสมอเลยนะชนะ 6 แล้วก็แพ้ 5 มี 18 คะแนนครับส่วนฟอเรสต์ของชอนไดยังจมอยู่รองบ๊วยครับ 11 นัดมีแค่ 9 คะแนนนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าพอสมควรจากราคาที่โตออกมาครับเปิด 1.25 ต้องชนะ 2 ลูกขึ้นไปนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเจอกัน 10 ครั้งลิเวอร์พูลชนะได้ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 แต่ว่า 2 นัดหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลไม่ชนะเลยนะครับส่วนที่แอนฟิลด์นั้นเหนือกว่าจริงๆครับ 6 ครั้งหลังชนะถึง 5 แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วครับเป็นฟอเรสต์ที่พลิกล็อกบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ 1-0 เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็เก็บชนะเหนือฟอเรสต์ได้โดยตลอดครับ 3 ปีหลังที่ฟอเรสต์เลื่อนชั้นขึ้นมาที่แอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลผ่านราคาได้แค่เกมเดียวครับเป็นฟอเรสต์บอลรองที่มักจะกินเดิมพันซะมากกว่าแล้วก็คู่นี้ออกต่ำมา2ฤดูกาลติดแล้วนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มสุดยอดเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับลงสนามในเกมลีกล่าสุดโอ้โหไปเยือนซิตี้เนี่ยสู้ไม่ได้เลยครับแพ้กลับมาถึง3-0ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับคือที่แอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลในภาพรวมดูดี5นัดหลังชนะถึง4มีแพ้เกมเดียวคือศึกแดงเดือดที่แพ้ต่อแมนยู 1-2 นะครับที่เหลือ เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับชนะบอร์นมัธอาร์เซนอลเอเวอร์ตันและล่าสุดชนะแอสตันวิลล่านั่นเองครับ5นัดหลังกินแต้มต่อไปถึง3เกมล่าสุดที่เจอวิลล่าครับลิเวอร์พูลก็เจอราคา 1.25 แล้วก็ผ่านได้5นัดในบ้านสูง2ต่ำ3ครับ มาดูทางฝั่ง Nottingham Forest นี่ช่วงหลังโอเคเลยนะครับเพราะว่า 5 นัดหลังนี่แพ้อยู่เกมเดียวล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ได้3-1ครับ ส่วนเกมเยือนของทาง Nottingham Forest นั้นยังไม่ชนะใครในปีนี้เลยนะครับ บุกเสมอพาเลสแพ้อาร์เซนอลเสมอเบอร์ลี่แพ้นิวแล้วก็บอร์นมัธ2เกมหลังด้วยสกอร์เดียวกัน 2-0 ครับเจงแต้มต่อเกมเยือนมา 4 นัดรวดแล้วแล้วก็ออกต่ำนั้นแทบจะทุกเกมครับวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโกยังเป็นทางมาบดัชวิลลี่เกมรับก็ฟันไดกับโคนาเต้เหมือนเดิมนะครับมิดฟิลด์กราเวนเบิร์ชแม็กอลิสเตอร์ส่วนนารุกโคดี้กักโปเดมิกโซสไลโมเมซาร่าหน้าเป้าเป็นอูโกอากิติเก้ครับ ส่วนทาง Forest ของชอนไดจริงๆตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะคริสวูดก็เหมือนจะยังไม่พร้อมนะครับดังนั้นแนวรุกน่าจะเป็นอีกอร์เจซุสมอร์แกนกิฟส์ไวท์แดนเอนดอยแล้วก็นิโคลัสโดมิงเกสเหมือนเดิม เกมในคู่นี้เงื่อนไขของลิเวอร์พูลนั้นต้องชนะขาดนะครับอีโตมองว่าที่แอนฟิลด์ ยังน่าไปลิเวอร์พูลอยู่นะครับคือปีนี้เนี่ยฟอเรสต์เล่นเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับถึงแม้วันนี้อีโตมองว่าชอนไดส์น่าจะมาเน้นตั้งรับโต้กลับหวังผลนะครับแต่วันนี้ลิเวอร์พูลต้องเน้นจริงๆหลังจากพลาดท่ามาหลายเกมแล้วนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับเล่นในบ้านด้วย น่าจะชนะผ่านราคาไปได้ครับ คู่ต่อไปเป็นบอร์นมัธพบกับเวสต์แฮมครับปีนี้บอร์นมัธของอันโดนีอาริโอล่านั้นหวังโควต้าบอลยุโรปได้เลยครับตอนนี้ระดับ 9 ของตารางครับ11 นัดมี 18 คะแนนแต้มมันไล่ๆกันนะครับส่วนเวสต์แฮมของนูโน่ซานโตต้องเร่งฟอร์มหน่อยเพราะว่าอยู่โซนตกชั้นที่ 18 เลยนะครับก่อนเริ่มเกม 11 นัดมีแค่ 10 คะแนนเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกัน 10 ครั้งนี่เป็นทางเวสต์แฮมสติดีกว่านะในเกมลีกแทบจะไม่เคยแพ้ต่อบอร์นมัธเลยนะครับส่วนที่ไวทาลิตี้สเตเดียม 8 ฤดูกาลหลังในบอร์นมัธชนะเวสต์แฮมได้แค่2ครั้ง 4 ฤดูกาลหลังเวสต์แฮมบุกมาแบ่งแต้มได้โดยตลอดครับเสมอที่สนามแห่งนี้ 1-1 มา 2 ปีติดแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เลยเป็นเวสต์แฮมที่มักจะมาในฐานะบอลรองเนี่ยกินเดิมพันใน 4-5 ปีหลังนะครับคืนวันนี้เนี่ย เวสต์แฮมก็มาเป็นมวยรองอีกครั้งครับโต๊ะออกราคาเจ้าบ้าน ต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับแต่บางโต๊ะไหลลงมาไม่ถึง 1 ลูกก็มีเหมือนกันครับ 0.75 แต่วันนี้บอลมัดก็ต่อแพงกว่าทุกครั้งเลยนะครับ คือฟอร์มของจริงๆบอลมัดเนี่ย10 นัดหลังนั้นชนะไป 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 นี่แพ้มา 2 เกมรวดแต่ว่าเป็นเกมนอกบ้านหมดเลยนะครับไปแพ้ซิตี้ 3-1 แล้วก็ล่าสุดแพ้วิลล่าเละเลยครับ 4-0 แต่บอลมัดถ้าได้เล่นในบ้านนี่โอ้โหใครก็อย่ามาแหย่มครับปีนี้การเล่นในบ้านนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ตั้งแต่มีชนะวูฟชนะไบรตันนิวคาสเซิลฟูลแลมและล่าสุดชนะฟอเรสต์ 2-0 ครับกินเดิมพันในบ้านเกือบ 100% ก็ไม่มีทำเงินตกหล่นไปเลยครับถือว่าในบ้านหน้าตามากสูง 2 แล้วก็ต่ำ 4 ครับ ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมชนะมา 2 เกมติดก็หายใจหายคอโล่งขึ้นเยอะนะครับเป็นเกมเหย้าหมดที่ชนะนิว 3-1 แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ 3-2 แต่เกมเยือนของเวสต์แฮมดูแล้วยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะล่าสุดคือการบุกชนะฟอเรสต์ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะครับหลังจากนั้นบุกเสมอเอเวอร์ตันไปแพ้อาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดแพ้ลีดส์ 2-1 นะครับเกมเยือน 5 นัดหลังกิน 2 แล้วก็ตาย 3 ตายใน 2 เกมหลังนะครับสูง 3 ต่ำ 2 สำหรับบอลหมัดในวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ เกมรับยังมีอย่างทางมาร์กอสเซเนซี่และก็อันเดรทูแฟร์เหมือนเดิมนะครับมิดฟิลด์อดัมสกอตไทเลอร์อดัมส์นารุสอันตวนเซเมนโยมาคัสทราวีเนียแล้วก็เดวิดบรูคส์ หน้าเป้าเป็นทางอีวานิวสันครับส่วนทางเวสต์แฮมครับแนวรุกนำโดยคาลัมวิลสันนะแล้วก็วันนี้ข่าวร้ายคือจะไม่มีเพลย์เมเกอร์ตัวสำคัญของทีมอย่างลูคัสปาเกต้าที่ติดโทษแบนด้วยนะครับต้องดูว่าการขาดปาเกต้าไปจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ก็ต้องหวังพึ่งทางมาร์คัสเฟอร์นันเดสจอร์จโบเวนแล้วก็คริสเตนโนซัมเมอร์วิลครับก็สำหรับในคู่นี้อีโต้มาว่าน่ากดไปที่เจ้าบ้านบอร์นมัธถึงแม้ head to head เนี่ยจะไม่ชนะเวสต์แฮมที่สนามแห่งนี้มาหลายปีแล้วครับแต่นาทีนี้ต้องยอมรับว่าบอร์นมัธ ดูดีกว่าเยอะจริงๆครับบวกกับเวสต์แฮมเกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ว่าบอร์นมัธครับน่าจะคว้า3แต้มแล้วก็ยิงชนะขาดได้ คู่ต่อไปเป็นไบรตันนะครับจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านไบรตันรั้งอันดับ 11 ของตาราง 11 นัดมี 16 คะแนนครับนี่แต้มเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งของเขาเลยครับ 11 นัดมี 16 คะแนนด้วยกันวันนี้ก็ก่อนเริ่มเกมก็ดูสูสีแต่อย่างไรก็ตามไบรตันในบ้านครับถูกมองว่าเป็นต่อ ราคาออกอยู่ประมาณครึ่งลูกนะครับ 0.5 คู่นี้เจอกันมา 10 ครั้งนะครับไบรตันชนะ 4 ครับเบรนท์ฟอร์ดชนะ 3 แล้วก็เสมอกันไป 3 แต่ว่า 5-6 เกมหลังนั้นไบรตันแทบจะไม่แพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับ ส่วนในบ้านของไบรตันเองใน 4 ฤดูกาลหลังนั้นไม่แพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดเลยครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 ปีที่แล้วเสมอ 0-0 นะครับเจ้าบ้านกิน 2 ทีมเยือนกิน 2 ก็ทำเงินครึ่งครึ่ง ราคาส่วนใหญ่ไบรตันก็ต่อประมาณนี้แหละครับ 0.5 กับ 0.75 ก็อยู่ที่ว่าวันไหนชนะก็กินกันไปสำหรับเจ้าบ้านครับ 4 ปีหลังสูงแค่เกมเดียว สำหรับไบรตันครับ 10 นัดหลังในทุกรายการเย่าเยือนชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 เกมล่าสุดนั้นเก็บแต้มสำคัญครับบุกเสมอพาเลส 0-0 ครับปีนี้ไบรตันในบ้านแข็งแกร่งมากเพราะเล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้นะครับเสมอฟูลแลมชนะซิตี้เสมอสเปอร์ชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ล่าสุดถล่มลีดส์ถึง 3-0 ในรังเหย้ากินแต้มต่อมา 2 เกมติดแล้วก็ออกสูงมา 3 นัดรวดแล้ว ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ชนะ 4 จาก 5 เกมหลังกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปถึง 3-1 ช่วงหลังก็ทำเงินดีต่อเนื่อง ส่วนเกมเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดจริงๆเล่นนอกบ้านไม่ดีอยู่แล้วนะครับปีนี้ 5 นัดเนี่ยเล่นนอกบ้านได้แพ้ไป 4 ชนะเกมเดียวคือชนะเวสต์แฮม 2-0 นะที่เหลือเล่นเกมเยือนแพ้ทั้งฟอเรสต์ ซันเดอร์แลนด์ ฟูลแลมแล้วก็ล่าสุดไปแพ้คริสตัลพาเลซ 2-0 ครับก็เลยเจ๊งเดิมพันแทบทุกนัดเลยสูง 3 ต่ำ 2 นะครับ สำหรับไบรตันในวันนี้ตัวอันตรายยังอยู่ที่เกมรุกนะครับทั้งแดนนี่เวลเบกที่กลับมาฟอร์มดีครั้งหนึ่งที่เหลือก็ดิโกโกเมสครับจอโดรัตแต่ยาคูบ้ามินเทมิดฟิลด์ก็เยสอายารีแล้วก็คาร์สบาเลบ้าครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดของคริสแอนดรูวันนี้แนวรุกนำโดยอีกอร์ติเอโกมิเคลดัมสการ์ดดังโกโอโตราแล้วก็เควินเชเด้นะครับก็สำหรับราคาออกมาตรงนี้มองว่าอยู่ไบรตันน่าทำเงินมากกว่าเยอะเลยทีเดียวครับ ก็ถึงแม้เบรนท์ฟอร์ดจะฟอร์มดีในช่วงที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามครับไบรตันได้เล่นในบ้านอีโต้ยังเชื่อว่า น่าจะคว้าชัยเก็บ3แต้มเหนือเบรนท์ฟอร์ดไปได้ถึงแม้อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับราคานี้ต่อครับ คู่ต่อไปเป็นพรีเมียร์ลีกรอบดึกเที่ยงคืนครึ่งก็น่าดูทีเดียวครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ สาลิกาดงปีนี้ในลีกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับอยู่อันดับ14เลยนะ11นัดมี12แต้มครับส่วนซิตี้เป็นรองจ่าฝูงก่อนเริ่มเกม11นัดมี22คะแนนครับ Head to Head City ดูดีกว่าครับ10นัดหลังที่เจอกันทุกรายการเนี่ยซิตี้ชนะนิวคาสเซิลได้ถึง7ครั้งเลยทีเดียว ส่วนที่เฉพาะเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยนิวคาสเซิลเปิดบ้านเนี่ยไม่ชนะซิตี้มา6ปีแล้วชนะล่าสุดนู่นเลยครับ2019หลังจากนั้นซิตี้บุกมาชนะถึง3แล้วก็เสมอ3ครับปีที่แล้วเสมอกัน1-1ครับส่วนการทำเงินเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านซึ่งมักจะเป็นบอลรองนะครับ9ปีหลังนิวกินไปถึง7แล้วก็ออกสูงนั้นแทบจะทุกฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับ มาดูฟอร์มของนิวคาสเซิลกันก่อนครับ10นัดหลังนั้นชนะ6แล้วก็แพ้4ครับล่าสุดเล่นนอกบ้านไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด3-1ครับส่วนที่เซนต์เจมส์ปาร์คในทุกรายการนี้ชนะมา5เกมติดแล้วล่าสุดก็ชนะบิลเบาในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนในพรีเมียร์ลีก ชนะ2เกมติดครับชนะฟอเรสต์แล้วก็ฟูลแลมที่แพ้เนี่ยเป็นแพ้ทีมหัวแถวนะครับแพ้คาบ้านต่อลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลวันนี้เจอทีมใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ5นัดหลังในบ้านกิน2ตาย2ยก1ก็ทำเงินครึ่งครึ่งสูง3ต่ำ2นะครับ ส่วนทางแมนซิตี้นี่ฟอร์มดีจริงๆในช่วงนี้10นัดหลังนั้นชนะถึง8เสมอ1แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนี่ชนะมา4เกมรวดแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านไล่อัดลิเวอร์พูลถึง3-0ครับ ส่วนเกมเยือนของทางซิตี้ในลีก5นัดนั้นชนะอีกแค่2แมตช์คือชนะวูฟแล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดที่เหลือไปแพ้ไบรตันเสมออาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดไปเยือนแพ้วิลล่า 1-0 ครับแต่ว่าทำเงินโอเคครับเกมเยือน5นัดกินถึง3แล้วก็ออกต่ำมา3เกมติดนะครับวันนี้สภาพความพร้อม นิวคาสเซิลจะไม่มีแดนเบิร์นนะครับที่โดนใบแดงในเกมที่ไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับทำให้วันนี้แกติดโทษแบนครับดังนั้นเกมรับก็จะเป็นคีแรนทริปเปียร์มาลิกจาวสเวนบอตแมนและก็ลุยส์ฮอลครับส่วนมิดฟิลด์โจลิงตันน่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ทำเกมร่วมกับซานโดโตนาลีและก็บรูโน่ กิมไรส์ครับส่วนนารุคฮาวิบาร์นส์จาคอบเมอร์ฟี่และก็นิกวาลเดมาเดอร์ ส่วนทางซิตี้เนี่ยตัวค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับแนวรุกนำโดยอลิงบราวน์ฮาลันที่เหลือก็รยันเชอร์คีฟิลโฟเดนเจอร์มี่โดกูมิดฟิลด์ก็นิโก้กาซเลสคู่กับเบอร์นาโตซิลวานะครับก็สำหรับเกมในวันนี้โต๊ะออกราคาให้ซิตี้บุกมาต่อที่ 0.5 ครับสูงต่ำเปิด 2.75 คู่นี้ตัวมาว่าน่าไปซิตี้เหมือนกันครับถึงแม้นิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คเจอกับซิตี้เนี่ยมักจะทำกำไรครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูดีๆวันที่ซิตี้กินล่าสุดคือต่อไม่ถึง1ลูกนะวันนั้นบุกมาชนะได้แล้วก็ช่วงหลังนั้น เป๊ปเน้นผลจริงๆครับถึงแม้จะไม่ง่ายแต่ต้องมองว่าซิตี้ น่าบุกเก็บ3แต้มได้ทีเดียวครับ คู่สุดท้ายในวันนี้เป็นศึกลาลีกาสเปนครับในเวลา 4:15 น.ครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบาครับเจ้าบุญทุ่มรั้งรองจ่าฝูง 12 นัดมี 28 คะแนนครับตามจ่าฝูงอย่างมาดริดอยู่ 3 แต้มวันนี้ต้องเอา 3 แต้มนะเพื่อลุ้นเบียดกับมาดริดต่อไปครับส่วนบิลเบารั้งอันดับ 7 ก่อนเริ่มเกม 12 นัดมี 17 คะแนนครับคู่นี้เจอกัน 10 ครั้งบาร์ซ่าดีกว่าจริงๆไม่แพ้บิลเบาเลยชนะถึง 7 แล้วก็เสมอ 3 ครับส่วนในบ้านของทางบาร์เซโลนาเอง เปิดบ้านชนะบิลเบามา 6 ฤดูกาลติดแล้วนะครับปีที่แล้วเฉือนชนะ 2-1 แล้วก็เป็นบาร์ซ่าครับที่เป็นฝ่ายกินแต้มต่อ 3 จาก 4 ฤดูกาลหลังแล้วก็ช่วงหลังมักจะออกไปทางสูงนะครับ มาดูฟอร์มของบาร์เซโลนากันก่อนครับ10 นัดหลังนั้นชนะ6เสมอ1แล้วก็แพ้3เกมล่าสุดนั้นบุกชนะเซลตาบีโก้4-2นะครับส่วนในบ้านของทางบาร์เซโลนาเองในลีก ดูดีนะครับชนะมา5เกมติดตั้งแต่ถล่มบาเลนเซียชนะเกตาเฟ่ชนะโซเซดัดส่วน2เกมหลังชนะกิโรนาแล้วก็เอาชนะเอลเช่ 3-1 ครับในบ้านกิน2ตาย2ยก1 3นัดหลังนั้นไม่ผ่านราคาเลยเพราะว่าโอ้โหโต๊ะก็เปิดราคาซะแพงเลยนะบาซ่าไม่ค่อยผ่านนะครับสูง2ต่ำ3นะครับ ส่วนทางแอตแลนติกบิลเบากันบ้างครับตอนนี้ฟอร์ม10นัดหลังนั้นชนะแค่3แมตช์เอง เกมล่าสุดนั้นเฉือนชนะเรอัลโอเบโดแบบไม่ข้ามราคานะครับ 1-0 ช่วงหลังบิลเบาเนี่ยแทบไม่ทำกำไรเลยนะครับนี่เจ๊งมา4เกมติดละ ส่วนเกมเยือนของบิลเบาปีนี้ไม่ดีเลยนะครับชนะล่าสุดนู่นตั้งแต่ต้นเดือนกันยาที่บุกชนะเบติสหลังจากนั้นแพ้อย่างเดียวครับแพ้บาเลนเซียแพ้บิยาริลเสมอเอลเช่แล้วก็ล่าสุดไปเยือนก็แพ้โซเซียดัด3-2ทำให้เจ๊งแต้มต่อมา 3-4 นัดแล้วนะครับสำหรับเกมนอกบ้านของทางแอตเลติกบิลเบาครับสูง2ต่ำ3วันนี้สภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมบาซ่าของฮันซี่ฟลิกจะไม่มีแฟรงกี้เดยองนะครับที่ไปโดนใบแดงในเกมล่าสุด ดังนั้นแผงมิดฟิลด์น่าจะเป็นทาง มาร์ค คาซาโดยืนคู่กับเฟมิโลเปสนะครับแต่แนวรุกจัดเต็มนะครับมาคัส แรชฟอร์ด ดานี่ โอโม ลามินยามาลแล้วก็พันโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ยืนเป็นหน้าเป้าครับส่วนทางแอตเลติกบิลเบาของทางอันเดอร์โซบาลเบเด้จะไม่มีอินิโกลูเก้ที่ติดโทษแบนเช่นกันครับแต่ว่าแนวรุกวันนี้ยังนำโดยกาก้ากรูเซต้านิโกวิลเลียมส์อเล็กซ์เบรนเกอร์แล้วก็เซลตันซานเชส สำหรับคู่นี้ราคาออกมา บาซ่าต่อ 1.25 สูงต่ำเปิด 3 ลูกวันนี้ผมมองบาซ่าน่าลงทุนเลยทีเดียวครับนอกจากจะได้เล่นในบ้าน Head to Head ดีกว่าแล้ววันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับบาซ่าจะได้กลับมาเล่นที่คัมนูอีกครั้งหนึ่งหลังจาก renovate ไปนานแล้วนะครับวันนี้ถ้าจะเล่นที่คัมนูรังเหย้าของพวกเขาจริงๆน่าจะกระหึ่มแล้วก็น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่บิลเบานะครับวันนี้น่าจะชนะขาดได้สำหรับเจ้าบุญทุ่ม โอเคครับมาสรุป 6 คู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้โต้ดูไปดูมาไปบอลต่อทุกคู่เลยนะครับมาดูกันว่าจะเข้ากันกี่ตัวนะครับ คู่แรกไปเชลซีสกอร์สูงต่อลิเวอร์พูลสกอร์ต่ำอย่าลืมเข้ามาทายสกอร์คู่นี้ด้วยนะครับที่เหลือก็ต่อบอร์นมัธสกอร์ต่ำครับต่อไบรตันสกอร์สูงต่อซิตี้สกอร์สูงแล้วก็คู่สุดท้ายต่อบาร์ซ่าสกอร์สูงครับ เพื่อนๆฟังแล้วจะสวนจะตามจัดไปได้เลยครับวันนี้ตัวและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ